สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ก็มาถึงช่วงประวัติดาราดังนะคะ วันนี้ก็จะหยิบยก นางเอกสุดฮอตนะคะ ของประจำช่อง ch7hd นะคะ ก็คือฐิสา วริฏฐิสานะคะ ฐิสานี้มีชื่อเดิมว่าภริยฉัตรนะคะ แต่ว่าได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นฐิสาแล้วนะคะ วริฏฐิสา เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่โรงพยาบาลเชียงราย ประชานุเคราะห์ มีน้องชายหนึ่งคนนะคะ แล้วก็ด้านการศึกษาของฐิสา ก็คือศึกษาระดับชั้นอนุบาล ที่โรงเรียน ชูธรรมานุสรณ์ระดับชั้นประถมศึกษาและ มัธยมศึกษาที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะ ระดับปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจสาขาการบัญชี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ด้านชีวิตในวงการบันเทิงของฐิสานะคะ มีโอกาสถ่ายโฆษณาหลายชิ้นมากนะคะ แล้วก็มีการถ่ายมิวสิกวิดีโอ ตอนสมัยที่เรียนชั้นมัธยมศึกษา ต่อมาได้เป็นนักแสดงในสังกัดของเอสุภชัยศรีวิจิตร ต่อมาในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้มีโอกาส ชิมลางอานละครครั้งแรกนะคะ ซึ่งเป็นละครเชื่อมสัมพันธ์ไทยเกาหลีใต้ เรื่องใต้ฟ้าตะวันเดียว รับบทเป็นนางเอกประกบคู่กับมาริโอ เมาเลอร์นะคะ ทำให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น หลังจากนั้นได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัด ช่อง ch7hd นะคะ ด้านชีวิตส่วนตัวฐิสาเป็นนางเอกคนสวยลุคใสๆที่ไม่ค่อยมีข่าวเช้าเท่าไหร่นะคะ เธอค่อนข้างใช้ชีวิตเรียบง่ายในวงการบันเทิง มีแก๊งเพื่อนสนิทในวงการบันเทิงอย่างมีบันทิตาและตะวริศ ถือว่าเป็นนางเอกคนสวยที่มีผลงานการแสดงให้แฟนๆได้ชมอย่างสม่ำเสมอนะคะ ผลงานละครนะคะ ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เสือสั่งฟ้า ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ลูกผู้ชายไม้ตะพด แล้วก็ไฟมาร ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันนี้ที่รอคอย ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หนีก็ล่าซ่าก็รัก แล้วก็เรื่องเงานะคะ เงา เงานี้รู้สึกว่าแสดงกับ <coughs> อ้วนรังสิตหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดนะคะ แล้วก็ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตะพดโลกัน ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ข้ามาคนเดียวแล้วก็ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ เปลืองพระนางนะคะ แล้วปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดสัมปทานหัวใจ เรื่องนี้โด่งดังมากเลยนะคะรับบทเป็นรัตตวัน รับบทเป็นคุณนายเรื่องนี้แบบ กระแสแบบดีมากๆนะคะ แล้วก็ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองรอยอาฆาตแล้วก็ยอดรักนักรบ ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสามตะวันอาบดาว ตรงนี้ก็ เรตติ้งดีมากๆเหมือนกันนะคะ แสดงคู่กับเข้มอัศวีนะคะแล้วก็ม่านบังใจ แล้วก็ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ สายเลือดสองหัวใจ เรื่องนี้ก็เรตติ้งดีเหมือนกันนะคะ กับมิกนะคะ แล้วก็เข็มซ่อนปลายเรื่องนี้ เรตติ้งไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะเรตติ้งสูง มากนะคะเรื่องนี้ แล้วก็ ในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นี้ก็กำลังถ่ายทำละครอยู่นะคะ คงจะได้ดูกัน ประมาณต้นปี หกเจ็ดหรือเปล่านะคะไม่แน่ใจเพราะว่าปีนี้คือเร่งถ่ายทำละครอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วก็มีมิวสิกวิดีโอด้วยนะคะ ฐิสาเคยแสดงมิวสิกวิดีโอด้วย เพลงนาทีเดียวในตอนสุดท้ายนะคะ ศิลปินโจป๊อปนะคะ แล้วก็เพลงถ้าพรุ่งนี้ฉันไม่ตื่นนะคะ ก้องการุณนะคะศิลปินแล้วก็เพลงรักโกรธนะคะ ผลงานละครเทิดพระเกียรตินะคะ รับบทเป็นดุจดาวนะคะ แล้วก็พาเองศรัทธานะคะแล้วก็ละครเทิดพระเกียรติชุด ใต้ร่มพระบารมี ผลงานภาพยนตร์ เดอะเมโลดี้รักทำนองนี้ นะคะก็มีเหมือนกันนะคะผลงานภาพยนตร์ แต่ว่าไม่ไม่ ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เพลงประกอบละครและภาพยนตร์ เพลงความรักไม่มีวันสุดท้ายเพลงเมื่อไหร่จะเป็นฉัน ลูกผู้ชายไม้ตะพดนะคะแล้วก็เพลงหนีก็ล่า อ๋อขอโทษค่ะหนีก็รักละครหนีก็ล่าซ่าก็รักนะคะแล้วก็ เพลงแค่ฉันไม่มีใคร ละครหนีก็ล่าสัตว์ ซ่าก็รักนะคะก็เพลง หวงละครตะพุทโลกันนะคะ แล้วก็ ด้านรางวัลก็ได้รับรางวัลอยู่ หลายครั้งเหมือนกันนะคะสำหรับฐิสาหนึ่งในสิบสาวหน้ากอดนะคะสาวหน้ากอด จากนิตยสารสุดสัปดาห์ นะคะ ยังไงก็ แฟนคลับก็เยอะอยู่แล้วนะคะฐิสาแต่ว่าละครน่าจะเป็นปีหน้าแล้วนะคะ ยังไงก็ ฝากติดตามผลงานของฐิสาด้วยนะคะขอบคุณค่ะ